นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่พ่อของผมเองครับพ่อตั้งใจอยากจะให้ผม เล่นกีฬาแบดมินตันมาตั้งแต่เด็กๆผมอะนะก็ตั้งใจจะทำตามที่พ่อเขาอยากให้ทำเลยครับ และที่สำคัญ ผมยังเป็นระดับประเทศด้วย ทุกคน ชมผมชอบผมรักผม มากๆ
อะไรฮะ มันมาอีกแล้วครับครับผม
ขอบคุณครับสำหรับรางวัล
โอ้สำหรับรางวัล
และคำชม
ครับเก่งมากลูกเอ้ย
ขอบคุณครับ พ่อ จนวันที่ผมเรียนจบ
อ๋อค่ะยินดีด้วยค่ะเอา
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมตรวจชื่อก่อนถูกต้องหรือเปล่า
ใบประกาศ
ถูกต้อง
ค่ะดอกไม้
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ